สวัสดีครับ โครถใหม่ เอ็ม เอ นะฮะ Stier เป็นรถทรงแนว อ่า อ่า ไฮโซ ไม่เชิงสปอร์ต ประมาณว่าเหมือน จะบอกว่าเป็นเทสลาก็ได้ ประมาณนี้นะ เหมือนประมาณทรงไซเบอร์ไซเบอร์หน่อยนะ อ่า ตัวนี้เป็นรหัส หนึ่งแปดหกหกศูนย์ นะครับ ก็เบอร์รหัสหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีอะไรหรูหรามากมายนะฮะ ก็คือตัวยางจะเป็นยางธรรมดาที่ไม่ใช่ super hard นะครับ ซึ่งตัว body จัดว่าเท่อยู่ เปิดดูด้านในกันเลยดีกว่านะฮะ ตัวนี้ตัวปีกก็คือจะแนวประมาณครอบล้อเลยนะฮะ ถ้าไม่ได้ใส่ ถ้าไม่ได้ใส่ปีกก็จะดูไม่เท่เลย แต่ว่าถ้าไม่ใส่ปีกก็จะมีข้อดีคือมันจะ open ด้านหลัง จะใส่กันชนแบบยังไงก็ได้เต็มที่เลยนะฮะ สิ่งที่เราจะได้อ่ะอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นยางอ่าเออเป็นยางธรรมดาไม่ใช่ยาง super hard นะยาง slick นะฮะ เล่นน่าจะเล่น open box ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นยาง super hard ส่วนใหญ่จะเล่น open box ในประเทศไทยค่อนข้างดีนะฮะ ตัวล้อจะให้เป็นล้อกลาง แต่ว่าเป็นล้อกลางที่มี off หลังนะครับ ก็คือตัวนี้ไม่ใช่รถที่เป็นล้อกลางด้านเท่านะฮะ โอเค โครง เอ็ม เอ สีดำอย่างที่รู้กัน แล้วก็ part เอ็ม เอ สีดำอันนี้ไม่มีอะไรใหม่ชุดเฟือง เอ็ม เอ นะฮะ ใส่กับ เอ็ม เอส ได้นะ หลายคนจะชอบงงว่าชุดเฟือง เอ็ม เอ ใส่ เอ็ม เอส ได้ไหมครับ ใส่ได้สะพานไฟเหมือนกันนะฮะ โอเค นี่ก็คู่มือการประกอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรสำหรับใครที่ยังไม่เคยประกอบโครง เอ็ม เอ ก็มีอยู่ที่ playlist mini four wheel Basic นะฮะ ประกอบโครง เอ็ม เอ และเช่นเดิม เดี๋ยวเราจะประกอบตัวรถให้เรียบร้อย แล้วเราไปเน้น detail ด้านติดสติกเกอร์ body กัน ตัวนี้เหมือนอารมณ์ว่าจะไม่มีการทำสี body นะ จะเน้นติดสติกเกอร์อย่างเดียว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ย ไม่มีทำสี แปะสติกเกอร์อย่างเดียวเลยนะครับ โอเค อ่ะ ตัวสติกเกอร์ อ่ะ ไปดูกันว่าประกอบออกแล้วจะเป็นไงนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับการประกอบโครง เอ็ม เอ นะฮะก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะโอเคเดี๋ยว body แปะสติกเกอร์ไป เดี๋ยวจะ skip ไว้ตอนนี้นะส่วนใครที่อยากดูการแปะสติกเกอร์ของ body ตัวนี้เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะไปดูกัน โอเคครับเรียบร้อยนะฮะสำหรับการติดสติกเกอร์ body นะการติดสติกเกอร์ body ไม่ยากนะครับใครที่อยากดูนะเดี๋ยวแปะท้ายคลิปให้ผมทำคลิปแยกสติกเกอร์ and install and paint นะฮะแต่ตัวนี้ไม่ต้องมี paint นะติดสติกเกอร์อย่างเดียวนะฮะ กรอบเข้าไปเลยนะครับ สวยงามทรงโฉบเฉี่ยวนะฮะ ถ้ามีถ้าเป็นยาง super hard ด้วยน่าเล่น Open Box ได้นะฮะนี่ก็ สวยสวย แต่ง บี แม็ก ได้ไหมแต่งได้แต่อาจจะใส่กันชนด้านหน้าอาจจะมีติดนะไม่รู้จะใส่ฟูลเขาได้ไหมต้องไปลองนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับส่วนใครอยากได้รถคันนี้นะฮะซื้อได้ที่ไหนซื้อจากไหนก็มีขายทุกที่แต่ถ้านึกไม่ออกก็แนะนำร้านไวรัสมินิโฟวิลนะมีลิงก์เพจใต้คลิปตรงช่องคำอธิบายนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ